ครับเรามาพบกันกับ DD Channel นะครับ วันนี้เรามาดูท่อผ่านะครับทำไมทำเสร็จเมื่อกี้นี่แหละครับ ใส่แป๊บนะครับ แป๊บเหล็กนะครับ ใครอยากได้แป๊บก็สอบถามได้ที่ คอมเมนต์ได้นะครับ แล้วเราก็มาลองฟังเสียงกันนะครับ สตาร์ทเลย ลองขี่ดู ค่อนข้างจะดังแรงนะครับ เอาไอ้ห่านขี่ตำ ขี่ขี่ชนเถียงนาครับ ยังไงครับยังไงครับโซ่อีกรอบครับโซ่อีกรอบ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ